หมายแล้วกันนะฮะกฎหมายขณะนี้ก็มีตำรวจนครบาลเนี่ย สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ดูว่าความผิดทางอาญาที่เขาตั้งไว้เบื้องต้นประมาท และเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิต ซึ่งเป็นความผิดทางอาญา ซึ่งตำรวจก็ต้องทำงานอยู่ ในส่วนของกระทรวงยุติธรรมโดยกรมสอบสวนเนี่ย เราได้รับเรื่องเป็นคดีพิเศษไว้สองเรื่องเรื่องที่หนึ่งการประกอบธุรกิจบุคคลต่างด้าวที่เรียกว่าโนมินี เรื่องที่สองเป็นเรื่องการเสนอราคาต่อหน่วยงานของรัฐ เฉพาะในมาตราเจ็ด และมาตราแปดที่เกี่ยวกับเอกชนยังไม่ไปรวมถึงถึงเจ้าหน้าที่รัฐเพราะถ้าไปถึงเจ้าที่รัฐเมื่อไหร่เนี่ย ก็จะต้องให้ปปช.เป็นผู้สอบสวนอันนี้คือ โดยสำคัญอย่างยิ่งเนี่ย สุดท้าย เราจะต้องได้พยานบุคคล พยานวัตถุ พยานผู้เชี่ยวชาญรวมถึงพยานเอกสารเนี่ย ก็คือที่เกิดเหตุจะมีความสำคัญ วันนี้ก็เพียงแต่ว่า มาดูว่า ระหว่างการทำงานที่รวบรวมหลักฐานต่างๆที่จะใช้พิสูจน์เนื่องจากในที่นี้มันจะมีสัญญาอยู่สี่สัญญาที่สำคัญ สัญญาที่หนึ่ง